Yeah, what's up everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yeah. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ten Cave House of Toys และนี่ก็คือ episode นะครับผม Toy Story จัดให้ดู 2 ตัวเลยวันนี้กับเจ้า Slinky แล้วก็ Hamm อยู่ข้างหน้านี้แล้ว แต่ทำไมมี 3 ตัวไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังกันทีหลังนะครับ นี่ก็คืออีก2 character เลยนะ ถ้าเกิดใครสะสม Toy Story ก็จะต้องมีเจ้า Slinky กับเจ้า Hamm นะนอกจาก character หลักนี่ก็คือ character หลักเหมือนกันโผล่ออกมาตั้งแต่ Toy Story ภาคแรกให้เราได้เห็นกันแล้วก็อยู่กันมาทุกภาคเลยนะครับ มาเริ่มกับที่เจ้า Slinky กันก่อนเลยวันนี้จัดให้ดู 2 ตัวเพราะว่า 2 ตัวนี้ลูกเล่นไม่ค่อยมีอะไรเยอะก็เอามารวมกันให้ดูเลยนะจะได้สนุกสนุกนะครับ Slinky เนี่ยไม่ได้มี Signature Collection จาก Thinkway นะ มีหลายค่ายผลิตออกมา Disney Store Takara Tomy ค่ายเนี้ยที่ได้มาเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ายอะไร งานจีนหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> กำลังพยายามดูอยู่เนี่ย Made in China ด้วยนะ แต่เป็นอ๋อ Poof Slinky Incorporation Plymouth Michigan อเมริกาอยู่นะ บริษัทที่ผลิตอันเนี้ย เพราะว่าเป็นงานกล่องแต่กล่องไม่อยู่แล้วได้มานานหลายปีแล้วนะแล้วก็กล่องทิ้งไปตอนนั้น ยังไม่ได้คิดที่จะเริ่มเก็บจริงจัง แต่เป็นคนชอบ Slinky เห็นแล้วก็เลยจัดมาตอนนั้นน่าจะประมาณ 1,500อะไรประมาณนี้แล้วก็เอามาแต่งโชว์ที่ร้านตอนนั้นนะครับ มันน่ารักอะ Slinky เนี่ยมันยืดได้นะเป็นเหมือนของเล่นโบราณ แล้วก็ลากเล่นมีล้อเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันเหมือนในหนังเลย แต่ในหนังเนี่ยมันจะยืดได้ยาวมากเลย แต่ของเล่นเนี่ยเขาจะมีเชือกเนี่ยที่อยู่ตรงกลางเนี่ยที่คอยบังคับว่าให้มันยืดได้แค่นี้ บางคนก็ตัดออกนะ แล้วให้เหมือนมันยืดได้ยาวขึ้น บางคนก็ไปเล่นแบบนั้น แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่หลาย ๆ คนเอาไปแปลงเหมือนไม่มีงานแท้งานไหนทำออกมานะ ก็คือที่หูของมัน ตอนนี้มันเป็นเหมือนหนังเทียมเป็นพลาสติกอะ่ะ ไม่ใช่หนังเทียมด้วยเป็นพลาสติกเลยตัดมาเนี่ย คนก็จะเอาไปแปลงทำเป็นหนังแท้ หูหนังแท้กัน อะไรประมาณนี้นะมันก็จะเหมือนกับในหนังมากขึ้น ที่บอกว่า movie accurate หรือว่าต่อให้เป็น signature collection Thinkway ก็ตามนะครับ มันก็ไม่เหมือนในหนัง 100% นะมันจะมีเรื่อง part ชิ้นส่วนเรื่องสีเรื่องวัสดุอะไรอย่างเงี้ยคนที่เป็นนักสะสม Toy Story แบบตัวจริงอ่ะ นะเขาก็จะพยายามแปลง custom ทำให้มันเหมือนกับในหนังมากที่สุด ส่วนผมก็เก็บประมาณนี้แหละน่ารักแล้วนะ เอาแค่นี้มันๆนะมันก็น่ารักแล้วอ่ะ Slinky นะฮะมันคอยช่วย เพื่อนทุกคนนะ มีประโยชน์มากเจ้า Slinky เนี่ยในแก๊งนะครับมันจะมีรุ่นที่มันพูดได้ด้วยนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าของค่ายอะไรวันก่อนเห็นคนโพสต์ลงขายอยู่ยังแอบว่าเอ๊ะจัดอีกไหมพูดได้แล้วเขาทำเป็นหนังเป็นหู มันพูดได้แล้วก็เขาทำหูเป็นหนังแท้มาด้วยตอนนั้น แต่ไม่อยากเอามาเยอะเกินมีแล้วก็เลยพอแล้วนะอยู่ที่ใจเราเราเล่นแล้วมีความสุขก็พอแล้วแค่นี้นะก็อยู่ในแก๊งกันได้แล้วสเกลมันก็คือ1 ต่อ 1 รวมกันก็เท่แล้วนะกับ Slinky ตัวนี้นะครับผมหาซื้อได้เยอะแยะมีหลายรุ่นหลายแบบราคาก็จะประมาณเนี้ยนะ800-900 1,000 1,000 ต้นๆก็เห็นจัดกันได้แล้วลองหากันดูถ้าเกิดใครยังไม่มี Slinky นะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวไปดูเจ้า Hamm กันต่อเลย Dr. Evil Pork Chop ฮ่าฮ่านี่ก็คือฉายาของเจ้า Hamm นะครับที่แอนดี้ตั้งชื่อเรียกมันนะเวลาเล่น Dr. Evil Pork Chop นั่นเองมันคือกระปุกออมสินอย่างที่เรารู้กันเลยนะเจ้า Hamm กระปุกออมสินของแอนดี้ทำไมถึงมี 2 อันเริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลยเพราะว่าได้มาก่อนตัวแรกซื้อออนไลน์มา นี่เลยยังมีกล่องอยู่ของทาคาระโทมี่นะรู้สึกว่าจะเป็นงั้นใช่นี่เลยแล้วมันก็สามารถพูดได้นะตัวคอกเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวไซส์จริงเนี่ยมันจะเป็นไม้แต่อันเนี้ยทำให้ใส่ถ่านมาแล้วมีลำโพงอยู่แล้วก็สามารถพูดได้เดี๋ยวลองให้ดูตอนนั้นเนี่ยจัดมากดออนไลน์ซื้อพร้อมกับตัวไหนไม่รู้แล้วคิดว่ามันเป็นสเกล1 ต่อ 1คิดว่าตัวมันใหญ่เล่นกับเพื่อนๆได้มาถึงอ้าวตัวแค่นี้เองนะครับเทียบกันให้ดูนี่คือ1 ต่อ 1อยู่กันข้างๆ เหมือนพ่อกับลูกอ่ะ นะคนละไซส์กันเลยแล้วก็มาเจอตัวนี้ทีหลังนะครับผมก็เลยจัดมาตัวนี้ก็เลยกะเก็บเอาไว้ก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่าในหนังถ้าใครจำได้เนี่ย Slinky เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่เคยเรียกร้องหาคู่คนที่เรียกร้องหาคู่เลยตอนแรกคือ Mr. Potato นะเวลาคริสต์มาสหรือว่าวันเกิดเวลาแอนดี้ได้ของขวัญเพิ่มเขาก็อยากได้ Mrs. Potato ใช่ไหมมันมีภาคหนึ่งภาคไหนจำไม่ได้แล้วที่ Hamm ก็บอกว่าอยากได้ Mrs. Hamm มั่งเจ้า Rex เนี่ยยังมี Trixie โผล่มาให้จีบกันนะมีคู่นะเนี่ยก็น่าสงสารอาจจะเอานี้เอามาตั้งให้เป็น Mrs. Hamm ให้คู่กันดีไหมเจ้า Hamm เจ้าจะได้มีคู่สักทีอุ๊บหล่นมาเลยนี่ไงล่ะครับผมนี่แหละอาวุธลับของตัวนี้ นะก็เป็นกระปุกออมสินหยอดเหรียญเก็บเหรียญได้จริงๆนะครับแต่แอบเอาเงินออกไปใช้ได้ง่ายไปหน่อย <laughs> ดูซิว่ายังมีถ่านอยู่หรือเปล่า ไม่มีเดี๋ยวขอใส่ถ่านก่อนเดี๋ยวลองให้ดูกันนะครับ ใช่ มันเป็นงานกล่องญี่ปุ่น เป็นเสียงญี่ปุ่น เฮ้ย จำได้ว่ามัน อ๋อ นี่ไง มี2ภาษา คือเขย่าแล้วจะเป็นเสียงก็คือมันมีภาษาญี่ปุ่น แล้วก็เลื่อนมาหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษ
All right, nobody look till I get my cork back in.
แล้วก็เป็นเสียงของเจ้า Hamm เนี่ยแหละ
So, where you from?
เขย่าแล้วก็เสียงจะดังใช่ไหมแล้วเราก็ใส่เจ้าคอร์กเนี่ยกลับเข้าไป ปิดกระปุกนี่แบบนี้
Oh, that is disgusting. Way to go, Rex.
Way to go Rex.
Oh, that is disgusting.
Oh, that is disgusting. น่าเกลียด
All right, nobody look till I get my cork back in.
Alright, nobody look until I get my cork back in ก็คือเวลาเขาทำไอ้คอร์กเนี่ยไอ้ก๊อกอันนี้หลุดออกมา
Drink pile! So, where you from? Way to go, Rex. Oh, that is disgusting.
เหมือนพูดได้อยู่ 5 ประโยคแค่นี้แหละนะครับ แค่นี้เลย ราคาเนี่ยอยู่ประมาณณตอนนั้น 700-800 บาทนะ ยังมีคนขายอยู่หาซื้อได้ถ้าเกิดใครอยากได้เวอร์ชันนี้นะ เสียงเจ้า Hamm
Way to go, Rex.
ก็น่ารักดีนะครับ วัสดุเนี่ยเป็นเหมือน PVC Soft Vinyl นิ่มๆนะ อ่ะ คราวนี้มาดูเจ้าตัวใหญ่กันบ้าง อันนี้แหละทีเด็ด งานนี้หายากแล้วนะครับ งานของค่าย disney นั่นเองนี่เลย Disney Store นะ มันจะมีกล่องด้วยนะปกติแล้วแต่อันนี้ได้เป็นมือสองมาไม่มีกล่องแล้ว แล้วก็เนี่ยเจ้า cork กันเนี่ยมันก็จะเป็นก๊อกไม้จริงๆ เหมือนจุก ก๊อกขวดไวน์นี่เลย นี่เลยนะครับ นี่ข้างในเนี่ยเหมือนจะมีป้ายอยู่แท็ก สติกเกอร์ แล้วก็ไม่มีอะไรก็คือกระปุกออมสินนี่แหละ แต่สีอ่ะมันสวย แล้วก็ขนาดมันคือ1:1 Signature Collection Thinkway ไม่เห็นเหมือนกันนะ ไม่เคยเห็นไม่แน่ใจนะครับ อันนี้น่าจะใกล้เคียง กับ ในหนังมากที่สุดแล้ว Movie Accurate ที่สุดแล้ว สีชมพูมุกมุกตัวนี้สวยเลยนะ อย่างให้เห็น
All right, nobody look till I get my cork back in.
ราคาตัวนี้แอบโหดอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่า งานมันหายากแล้วเขาก็ขายกันแพงกันอยู่เหมือนกัน นี่ได้มือสองมา 3,300 3,300 บาท แต่ต้องยอมเพราะว่ามันหายากจริงๆ ก็ต้องยอมตัดใจซื้อมานะ เพื่อเอามาให้มันเข้ากับเพื่อนๆแก๊ง1ต่อ1ขนาดมันถึงจะเป๊ะนะครับ เอาเหรียญหยอดไปเนี่ย ให้เหรียญ10หมดเลยจะได้ถึง 3,300 ไหมเนี่ย เจ้า Hamm <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะ ใครอยากได้ลองไปหาดูนะ ต้องจัดมือ 2 เท่านั้นถ้าเกิดเป็นเจ้า Hamm แบบนี้ 1 ต่อ 1 นะครับ จบแล้ว EP นี้สั้นๆนะครับผมให้ดูกัน 2 ตัวอย่างที่บอกมันไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไร Slinky กับ Hamm นะ เดินทางกันมาหลายตัวแล้วเหมือนกันนะ Toy Story ตอนนี้ไล่มาก็คือ Buzz Lightyear Alien Zurg Rex แล้วก็พวกตัว character เสริมอีกเพียบย้อนดูกันไปได้ใครยังดูไม่ครบ ตัวต่อไปน่าจะจัด Mr. Mrs. Potato ให้ดูกันละกันนะครับผมสำหรับ Toy Story แต่อย่าลืมระหว่าง Toy Story ก็จะมี Pixar นะ คั่นเรื่องต่อไปเป็นเรื่องอะไรนั้นก็รอติดตามชมที่ DJ Ten Smith Channel 10 Cave House of Toy แล้วเจอกันครับเบบ